นะครับ วันนี้มาแบ่งปันทุกท่านนะครับ พอดีช่วงนี้มีคนทักเข้ามาในไลน์ผมเยอะมากนะครับ จะใช้ว่าเยอะมากครับ ทั้ง Facebook ที่เรียกว่า Reel แล้วก็ Short รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ พยายามทำคลิปมาเยอะ เขาแล้วก็ทำแบ่งปันไป อะไรหลายๆส่วนนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันคุณอีกรอบหนึ่งเพราะคลิปมันเยอะจัด คนไปค้นหาเนี่ยคง หาเจอยากนะครับ มันอยู่ตั้งเกือบ6 ปีแล้วครับ วันนี้มาแบ่งปันคุณเรื่องของคำเตือนสำหรับคนที่จะเริ่มทำแลกเปลี่ยน คุณอาจจะฟังผมหรือฟังใครมาก็ตาม วันนี้ผมจะมีคำเตือนก็แล้วกันให้คุณก่อนเริ่มต้น คือผมไม่อยากให้คุณไปล้มเหลวเหมือนกับผม ทำล้มอ่ะ มันขึ้นยาก ผมไปคุยกับ <coughs> เขาเรียกว่า อาจารย์ผมคนหนึ่งเป็น เขาเรียกว่า เป็นเศรษฐีคนหนึ่งนะครับ แกบอกว่า ชาญ ถ้าแกเป็นลูกคนรวยเนี่ย แกล้มกี่ครั้งเนี่ย <coughs> พ่อแม่แกมีตังค์ มันก็ทำได้เลยทำนี้เจ๊งก็ไปเปิดอีนั้นเจ๊งก็มาได้คือพ่อกูรวยไง แต่ ถ้าคุณ ต้นทุนต่ำ เป็นลูกจ้าง อะไรเนี่ย สมมติ คุณอยากทำธุรกิจ คุณเอาเงินมา1 ล้าน แล้วมาทำธุรกิจ แน่นอนมันอาจจะไม่ง่ายครับแล้วมันเจ๊ง คุณรู้เปล่าว่า สิ่งที่ผมได้ยินมาคือ คุณต้องใช้หนี้จากเงินที่คุณเอามานะเป็น10 ปีเลยนะ เพื่อถึงเวลานั้นคุณอาจจะหมดไฟก็ได้ นะครับ10 ปี นี่มันต่างกันนะครับระหว่างคนรวยกับคนจน หรือคนที่ กำลังจะ ไม่มีแล้วก็เอาเงินอนาคตมาใช้ พอมันล้มปุ๊บ มันไปไม่ได้ จบนะครับเช่นผมฝากไว้นะครับวันนี้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงคนถามมาเยอะครับคู่มือเนี่ย ต้องบอกกันนะว่าอันนี้ไม่ใช่คอร์สนะครับ คู่มือแลกเปลี่ยนเนี่ย ทำขาย ไม่ใช่คอร์สนะครับเป็นคู่มือ ให้คุณไปดูขึ้นลงยังไงทำเงินไม่ทำยังไงรวยไม่รวยยังไง6 ปี ผมแถมคอร์สหาเงินจากทองคำให้อันนี้คือคอร์สทองคำนะครับแต่แลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าคุณจะเรียนคอร์สก็ทักมาอีกที อันนี้มันราคาหลักร้อยเองนะครับ ต้องบอกกันนะครับทั้งทองคำแล้วก็เนี่ย ถ้าคุณพิมพ์ F มาคุณจะได้แค่นี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมก็ขายคอร์ส ขายคู่มือด้วย แล้วก็ให้ความรู้คุณด้วย ก็คุยกันตรงๆครับ ยุคนี้ไม่มีอ้อมค้อม คุณไม่ต้องไปนั่งเทียนอะไรละ คุณมาชมช่อง ผมไม่ต้องไปสืบละ บอกไปเลยทั้งความสำเร็จความล้มเหลว ไม่มีมาเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรทั้งหลายสิ้น คุณไม่ต้องไปคำนะครับ ข้อแรกนะครับคำเตือนผม วันนี้ถ้าคุณจะแลกเปลี่ยนเงินครับ คุณอาจจะเป็นลูกจ้างเหมือนกับผมก็ได้ หรือว่าหลายคน ไฟอยากจะแรงวันนี้อยากทำธุรกิจนั่นนี่ ผมเตือนคุณไว้ข้อนะครับ ข้อแรกคือคุณห้ามกู้ ห้ามรูดบัตร ไม่มีไม่ต้องทำ จำผมไว้นะครับ บัตรเครดิตนะชาร์จคุณ28 บาทต่อปีนะครับ ครั้งแรกผมทำคลิปไป รูดมาเท่าไหร่ เป็นหนี้อยู่ 200,000 แลกเปลี่ยน เสือกไม่ขึ้น ขาดทุนยับเยินนะครับ ล้มเหลว ต้องไปเสียดอกให้มัน28 บาท เดือนเท่าไหร่ ตกเดือนละ2 บาทกว่านะครับ2 บาทครึ่งเนี่ย ถ้ามาแลกเปลี่ยนสมมุตินะครับ คุณไปซื้อ USD มาเนี่ย วันนี้35 บาท เงินสักแสนหนึ่งเนี่ย คุณรูดมาบัตรเครดิตมาแสนนี่ป่ะ35 บาท ได้ประมาณ 2,800 ถ้ามาขึ้น50ตังค์ได้ 1,400 1,400 นะครับ 1,400 คุณเอาไปตั้งแล้วหารด้วยแสน คุณคิดว่าคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ ติ๊กตักติ๊กตัก1.4 นะครับ นี่ผมตีให้50 ตังค์นะครับ ดอกคุณ 2.5 ขาดทุนด้วยบาทนึง แล้วผมต้องบอกกันนะว่าคนไทย รวมทั้งผมด้วย สิ่งที่มีเวลาคุณรูดเงินออกมาแล้วคือ ขาดวินัย นะครับ มันจะเป็นหนี้พอกหางหมูที่ไม่รู้จักจบนะครับ ฝากไว้นะครับ ห้ามรูดห้ามกู้อะไรทั้งสิ้น ไม่มีไม่ต้องทำมีค่อยสะสมก็ได้ คุณอาจจะมีสัก1,000 2,000อะไรไปสะสมมานะครับ ต่อไปข้อ2อันนี้ ต้องบอกคุณด้วยว่า มัน ไม่ใช่มองเป็นสวรรค์ มันคือธุรกิจ ต้องเรียนกันตรงๆ มันไม่ใช่ลูกจ้าง สิ้นเดือนมารับ 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 โอ้เดือนนั้นเดือนนี้ อันนี้คือธุรกิจ มีได้มีเสีย แต่สิ่งที่ผมเปิดใจให้กับแลกเปลี่ยนคือเงินมันอยู่กับผม ผมทำทองเพราะว่าทองมันอยู่ผม ไม่พอใจไม่ขายผมมีอำนาจเต็ม แต่ถ้าร้อนเงินมาแล้วก็ ตัวใครตัวมันละ จำเป็นต้องขาย ผมเคยเล่าในคลิปหลายๆคลิปตอนที่ป่วย ไม่มีเงินแอดวานซ์เลย เข้าโรงพยาบาลตอนนั้น โอ้หมดเงินไป เงินอยู่แลกเปลี่ยนเอาไปขายธนาคารชาร์จผม บาทครึ่ง ขาดทุนไปบาทครึ่งถือว่าโหดมากนะครับตอนนั้นซื้อเงินออสไปประมาณ21 22 บาทครึ่งคุณคิดดูอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ กี่แสนวะ 2-3 แสน หมดไปเยอะนะ200,000 ตี 201,000เอาเงินออส 201,000ได้ประมาณ 21,000คุณคิดดูถ้าขาดทุนในบาท เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ 10,000 เหรียญนะ ลืมไป 200,000ได้10,000 เหรียญ ถ้ามันขาดทุนไปเหรียญละบาทเนี่ยมันขาดทุนไปหมื่นนะ นี่บาทคือ 15,000แล้วนะ คุณจำไว้ครับ แลกเปลี่ยนห้ามไปขายธนาคารเด็ดขาดนะ แก๊ปมันห่างกันมหาศาล นะครับ มันคือธุรกิจนะครับมีได้มีเสียถ้าคุณเงินคุณเย็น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 เหมือนอิชิตันเนี่ยก็โอเค นะครับแต่ถ้าร้อนพวกร้อนๆเนี่ย ใครร้อนนี่มันจะพลาดใครที่ทักมาผมนะคุณเงินร้อนนะ เดี๋ยวคุณจะล้ม ต้องใจเย็น ข้อ3ต้องมีความรู้ ศึกษาให้ดี ผมบอกหลายคนเลยว่า ให้ซื้อข้อมูล คุณไปเที่ยวที่ไหน จ่ายกินเหล้าขวดเป็น พันเป็นหมื่น แต่คุณจะทำธุรกิจคุณเสียหลักร้อยบางคนนี่ คิดมาก โดยเฉพาะผู้ชายผมขอโทษที คิดเยอะไม่เหมือนผู้หญิง คุณซื้อนี่ไปแถมข้อทองคำให้และอัปเดตทุกสิ้นเดือน แล้วมันทำเงินให้คุณ แล้วยังไม่ซื้อ ผมก็ยังงงอันนี้ถ้าผมมีแต่แรกนะผมจะไม่เจ็บเยอะ เพราะผมจะรู้เลยว่าเงินสกุลไหนที่ผมควรซื้อมัน ซื้อแล้วมันได้เท่าไหร่คือ เราจะไม่เจ็บตั้งแต่แรก ยอมเสียน้อยดีกว่าเสียเยอะเสียมากคุณรู้เปล่าว่าคนติดดอยน่ะมันติดครั้งละเท่าไหร่ ถ้าหลักพันนี่คงไม่ ติดดอยมันติดหลักหมื่นนะครับ จำไว้คนทำแลกเปลี่ยนน่ะ แม้แต่ทองเนี่ย ติดดอยก็สนุกเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ทองขึ้น วันนี้มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ เช่นคุณจำไว้นะติดดอยเนี่ยหลักหมื่น คุณเอาเงินหมื่นกับเงินหลักร้อย ก็เลือกเอาก็แล้วกันคุณจะไปติดดอยหลายคนนี่ผมทำมานานนะ ผมเห็นคนร้องไห้มานะบางทีก็อยากจะสออะไรพวกนี้ แต่ไม่กล้าพูดแค่นั้นเอง อันนี้เอาไปเถิด หลักร้อยคุณได้ผมได้นี่ผมไปกินกาแฟอะไรได้ทำมานานแล้ว นะครับถ้าหวังเงินจาก YouTube นี่ โอ้โห วันนี้ YouTube เขี้ยวนะครับใครจะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย คุณไปดู AI นี่ โคตรละเอียดเลย กว่าได้เงินมัน1 ดอลนี่นะ ปากเปยปากแฉกเนี่ยวันนี้ผมฟันเจ็บนะนี่คุยไม่ได้นานละ โอเคเนาะ เนี่ย มีความรู้การขึ้นลงของเงินแต่ละประเทศแล้วก็จังหวะที่คุณควรซื้อพอคุณทำนานคุณจะรู้จังหวะละ นะครับ เอาไปเถอะนะครับ ต่อไปข้อ4อันนี้ ฟังใครมาก็ตาม อาจารย์นั้นอาจารย์นี้กูรูนั้นรวมถึงผมด้วย ผมจะบอกให้เจ้ามือ คือ คุณจำไว้ให้ดีนะแคปหน้าจอไว้ ห้องค่า ของธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือความลับสุดยอดแล้ว ไอ้พวกที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาไปอยู่ห้องค่าเนี่ย มันจะไม่มีทางให้คุณรู้หรอกเป็นใครเหมือนผู้พิพากษา เก็บตัวลึกลับ คุณไม่มีทางรู้หรอก เพราะมันเป็นคนกำหนด การขึ้นลงของเงินทั้งหมด ผมพยายามเป็น spy มาหลายปีแล้ว ยังเข้าไม่ถึงนะครับห้องค่าเนี่ย แต่สิ่งที่เรามีก็คือ ความรู้ในการที่เรียกว่า demand แล้วก็ supply เงินเข้าออกมันจะเกิดสถานการณ์นี้คือเราทำมานานละเราก็อยากบอกเงินนี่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  เรามีประสบการณ์ ก็สามารถแนะนำได้แต่ก็จะไม่บอกว่าซื้อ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  เดี๋ยวถ้ามันเจ๊งขึ้นมาล่ะ มันลงขึ้นมาล่ะ ผมเองทำมานานพอสมควรครับโดนด่าก็ เยอะมาก ชมนี่ก็มี นะครับไม่ชมก็มี หลายคนก็มาคอมเมนต์หลายๆสิ่งหลายอย่างเช่น คุณต้องอยู่บนความจริง อยู่เสมอ หนังสือเรื่องนี้ผมทำมาเป็นพิเศษเลยนะผมตั้งใจที่ ให้หลายคนเป็นช่องทางในการหาเงิน ใครที่อยู่กรุงเทพ คุณมีต้นทุนต่ำนะ ผมทำคลิปไปวันก่อน ต้นทุนคุณต่ำมาก40 บาท นั่งรถไฟฟ้าไปลงลาดดำริ หรือสุรศักดิ์ XX1 ซุปเปอร์ลินส้ม40 บาท ถ้าคุณมี100,000คุณไปซื้อเงินฟรังก์สวิส3ใบ จากเงินแสนแค่นี้เดี๋ยวแค่3ใบเอาพับใส่กระเป๋า ทำเงินได้หรอ มันขึ้นมา50 ตังค์ คุณกำไรเท่าไหร่ แค่พก ใบพันฟรังก์สวิส3ใบ จะพกไม่ได้เลยเหรอ ครับฝากไว้นะครับวันนี้ใครสนใจก็รีบๆนะเดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็ไม่มีมาโปรโมทละอันนี้ราคาหลักร้อยสนใจก็แคปมาพิมพ์ F มาก็แล้วกันนะครับถ้าไม่พิมพ์ F ก็ไม่รู้โอเคพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ